ทุกคนมาเอาปลาขอนนำกันเด้อ ปลาขอนย่ำแรงจ้า นี่เลยพุ่นนะ ปลาซิว ปลาซิวขอน ปลาซิวขอนบ่แม่นปลาคอ พุ่นนะ อ้ายเห็นหยังอยู่
หาปลา
หาปลาได้หลายบ่ หมานบ่ ตามอายเพื่อน <laughs> ปุ่นนะทีมงานเฮา ผู้ที่มาจอบเบิง
ไก่กินสิเบิดแหละ
<laughs> ไก่กินสิเบิดล่ะ
หันได้ประคอหันได้ประคอ
ใส่
มันคือจะลงงุ่ม
คือบ่ลงงุ่มแหม
ด้วยนะ
ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องค่ะมาเอาปลาขอนเด้อจ้า
หันประคอ
กระบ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 อุ้ย
มันเต็ดลงน้ำเดี๋ยวประคอ
เอ้ย ปลาซิวขอนอยู่แจ้นะ มีแต่ห้อยม้ายาง ห้อยม้ายำ ปุ่น ห้อย
หันหันเฮ็ดประคออยู่ห่างประคอ
ห้อยตีนหมา เห็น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  โชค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 พูน ห้อยบ่โชคหน่อย
หันได้ประคอ
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะจะสิลงน้ำบ่
บ่
ลงน้ำบ่บ่ไทยธนา
อืม
ไทยธนา มื้อนี้คือบ่ได้ไปเฮียน
คุณครูข้าผูแค้น
นายคู่ข้าผูกแคน
อืม
โอ้นายคู่นี่ข้าเวียกเนาะ นายคู่ข้าเวียกนี่นักเฮียนก็บ่ได้ไปเฮียนหรอ โอ้หยุดเฮียนจัก <laughs> หยุดเฮียนสองอาทิตย์แหละตั้งแต่ก่อนสงกรานต์พูนจนกระทั่งมื้อนี้ก็บ่ได้ไปอีกโอ้ สุดยอดสุดยอดนักเฮียนนี่
โอ้ผมมันโป๊บขึ้นโคก
มื้อนี้วันที่เศร้ากลัวเลย
โป๊บขึ้นโคกมัน
ปบขึ้นโคกพุ่นนะ มาเอาปลาขอนมาเอาปลาขอนเด้อพุ่นนะบ่มีสวิง เลยต้องได้ใส่กระตากวดเอา นี่เบิ้ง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 
มีแต่ปลาซิวลาย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอายน้องเบิ้งแนวอุ้ยพุ่นนะปลาซิวลายหอยมันมีหนามปลาขอนเนาะ ตึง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  มาเด้อพี่พีเอฟซีเอ้ยมาเอาปลาขอนนำกันเด้อ
เลือไก่เรือนก
น่าน่าจะมีน้องเหือในเห็นปลาคอลาย
เรือไก่เรือนกกระไดซ้ำนี่แหละ
โอ้โหต้นนะโอ้
พูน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 กระโดดขึ้นไปพูน
ปลาคอ หันก็ปลาคออีกตัวหนึ่ง
เรือไก่กับนก
หันก็ปลาออก
ปล่อยให้น้ำมันขอนแห้ง เมื่อวานนี้ว่าสิเอากะ
ปลาคอน้อยไงมึงยา
อ่ามัดเขา มัดเขาค้นเขาคำเมิด
นี่นะกูโคหน่อยใหญ่
เด่นขึ้นไปเทิงช่องโตเลยค่ะ หันปลาคออีกตัวหนึ่ง
เออแม่นจะกวดน้ำแนวนั้น
โคหน่อยใหญ่
กด
ใหญ่
กดคุ้มปลาคอมันก็ลุก
แม่ไอ้กี้จะกวดแนวนั้นถึกแล้ว
น้ำมันก็ลุกหันเด้ปลาคอใหญ่ ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่หน่อย
ตัวใหญ่หน่อยปลาคอหน่อยตัวใหญ่หน่อย
ปลาคอหน่อยใหญ่มาว่าอย่า
ปลาคอหน่อยใหญ่ อันนี้เขาเขาเจ้ายังบ่ทันได้ถอกสัมกำลังม่าน
มันก็ปลาคอ
ข้าวเจ้าจะสุกสาแต่ว่าข้าวอย่างอื่นสุกเบิดเลย
ตัวนี้เป็นปลาคอลาย มันเขาห้อยตีนเลย
นี่แหละจ้าน้องแพรวากลับมาอยู่บ้านกะ ชีวิตกะสิประมาณนี้แหละ เกี่ยวไปวนมาอยู่กับไฮหน้านี่ล่ะจ้าอุ้ยพุ่นนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งกะคักไอ้กี้พี่ อู้ไอ้กี้จะคือบ่ไปต้องออก
ชาวตุลีลาก็ต้องสอนเอาสิ
ใบตองกุ้ง อันนี้คือเขาเอาใบตองกุ้งลงมาใส่ป่าเมื่อวานนี้โว้พุ่นนะ พุ่นนะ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 เอาปลาขอนมาเอาปลาขอนน้ำกันเด้อจ้า บับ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  โถถาวาไก่กับ อุ้ยใบตองมาปกบานนี้เจอของดีคักคัก
นี่แต่ปลาคอ
อืมเอาแถวพังพี่นะ ดุงดุงดุงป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 ุง กระดุงกระดุงกระดุงเอาใบตองปกหัน เอาใบตองออกพุ่น ปลาซิวคอนในแจหน้าแจให้ โอ้ นั่นละ
ต้นซอสนี่ปลาคอมันมัน
ไม่เขาค่อยๆเอาที่นอไผสิเอาเธอดีเอาเนาะ
คือบ่เอาเลยค่ะป่านี่มันขึ้นพังที่มันตายแล้ว
วางกลัวเอานะลงมาสวยแล้ว
<laughs> เท่าไทยทนา โอ้ผู้บังคับบัญชาการ บ่กินฮอดพ่อหน้าอยู่ทางไทยบ่ ไปบ่ไปประเทศไทย
จะทอดแต่แม่
กินฮอดแต่แม่มีเอาแม่มีจะก็อยู่ไทยพ่อหน้าจะก็อยู่ไทยไปบ่แหละ
ไป
ไป ตั้งใจเฮียนเด้อคันเฮียนหนังสือบ่เป็นบ่พาไปไทยเด้ เด็กอยู่ทางไทยนี่เขามีแต่คนเฮียนเก่งๆเลยเด้อ โอเคบ่ โอเคหรือบ่โอเค
ฮะปลาคอมันมุดขี้ดิน
มันประคอหมุดขี้ดินอีแหละคือตาดีแต่เห็นแต่ประคอหมุดขี้ดิน
หันปลาคอทางหลัง
ใจแล้วก็อยากให้โบ ไทยธนะนะลงมาเอาปลาคอนี่ ปลาคอหน่อยเห็นบ่
เออหันกับปะคือกันนะสองตัว
อืม หันกับป้าคือกัน น้ำบัวข้วย ข้วยเขาหน้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ เขาบ่ได้มัดหัว อืมบ่ได้มัดหัวทางประตูเขาพูนงัวเขาหน้าเมื่อคืนนี่ ยางพาเขาจนสันข้วยเขาหน้ายางพาเขา ไปกัดกินเขาอยู่บอนพูน น้องตัวใดมามีแต่ปลาซิว
มีปลาขอชอบชอบโตเลย
มีแต่ปลาคอสองสามโต ปลาซิวลาย
สิวทั้งลายปลาสิว
ปลาซิวลายกว่าปลาคอ
อืม ทำกันนั่นแหละ
เอาอีก
สำคัญสรุปแล้วว่าปลาซิวลายกว่าหรือปลาคอลายกว่าบัดนี้
ทำกันก็สิวลาย
ทำกัน
สำคัญโอ้นี่เด้สองโต ปลาน้ำคอนจ้า ได้อาหารเพลแล้วเด้อพี่น้อง
ปลาขอหน่อยหมดเขาให้ตีนจ้ะ นี่ค่ะนี่เขาไป
บัดแล้วตอนนั้นนะเขาก็มาเอาอีกเนาะมาเบิ่งอีกเนาะ
เป็นเพลง
อืม ตอนเพลเขาก็มาเบิ่งอีก
ผู้สิได้ลาย
เพื่อว่าปลาคอหมดขึ้นมาจาก ขี้ต้ม
นี่ขึ้น
อยู่บนฮะ
เบิดอยู่บ่แนวนี้หมอหมูบ่ลงซอย ส่งสิเบิด หมอหมูบ่ลงเก็บซอยส่งสิเบิด สำบายเนาะนักเรียนนี่เนาะพักเรียนหลายแท้เนาะ พักเรียนสองอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
มีแต่บางแก่มีแต่บางแก่ก็แบบบางท่าเนี่ยบ่ได้ฮีอันฮีอัน
ติ
อืม
โอ้
เจ้านี่สบายเนาะ
ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์พุ่นเนาะ คักแล้วแนวนี้ นี่บ่เพิ่นเอิ้นว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะลี <laughs>
ระเบิดละปะ มีแต่ปลาซิว
อ้าวน้ำปลาซิวน้ำขอนเนาะ ก็มีแต่ปลาซิวแหน่สิให้มีแต่ปลาหยังซะ หม้อนี่ โพ มีแต่บอนเดียวนี่บ่น้ำขอนโพ
คือน้ำน้องกล้าก็
อันนี้ก็คือมีน้ำคือกันแต่ว่าบ่ทันได้สุกอันนี้คือเป็นข้าวเจ้าทุกคนค่ะ
แล้วก็มี
นี่จ้าบ่ทันได้สุกเนาะเดี๋ยวกะ
อยู่คือน้อง
สิมีคนมาด่าอีกแล้วว่ากระแด่เว้าไทยอีกเพราะว่าโอ้ยมันสิ้นปากพี่น้องเอ้ย
ป้าทาง
เว้ากับแม่ก็เว้าไทยเว้ากับ
น้องตึงกลางลาย ป้าอยู่น้องตึงกลาง
ไผที่อยู่นำกันก็เว้าไทยปนลาวสลับกันไปนี่ล่ะเนาะ บ่ได้จำกัดภาษา เว้าจังได๋ก็เว้าโลดคะแนนว่าบ่ไปด่าบ่ไปปล่อยคนอื่นเนาะ สิไปสออีสังเด นี่เลยจ้าบอนนี่ก็เป็น นาตอนเนาะ นาตอนก็มีป่าหลายอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีอ่าควายเขาหน้า ควายเขาหน้าพี่น้องเอ้ย ก็เลย มาแมบน้ำในนาตอนนี่กินข้าวเฮายังบ่พอแถมยังมาแมบน้ำมาแมบ นอนแมบน้ำในนาตอนพี่ ป่ากระบวนบัวบัว มีป่าหลายอยู่ อันนี้คือในนาตอนเนาะ มันกำลังน้องนะน้องน้ำ ก็มีอยู่ป่าแต่ว่า น้ำยังหลาย แต่ว่าบอนที่ไอกี้เพิ่นเอาป่านี่ อันนี้คือเป็นไฮหน้าน้ำมันบกล่ะ เดี๋ยวแค่ว่าสิพาเลาะอีกบอนหนึ่ง พุ่น กัดกินเขาจนว่าสั่นหัวข่วยก็ได้ พาเขาเบิดโอ้ย คักเป็นคักนี่ โอ้ สุกเหลืองอลาวบ่จักควายพาบ่จักหมูพาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คักมุนอุยปุยเลย เฮ็ดหน้าปังเนาะ พีเอฟที่สามน้องแพรว่าว่าคือได้เกี่ยวเขาย่ามนี่น้องแพรว่า ผู้ดีว่าเฮ็ดหน้าปังเด้อจ้าเนาะบ่ได้เฮ็ดหน้าปีจ้า เฮ็ดหน้าปังบ้านน้องแพรว่าเฮ็ดหน้าสองเทื่อจ้ะ ปานนี้ก็ยังบ่คอยมีเงินใส่พี่น้องเอ้ย เขาราคาถือค่าปุ๋ยแพง ค่าปุ๋ยสอบหนึ่งกะ ไปแล้ว สอบละล้านกีบ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ พันกว่าบาท ปุ๋ยสอบหนึ่งก็ได้ เนี่ย ควายลงมายำ กินจนแปนบัดนี้ พาเบิดอันนี้คือ เพิ่นบ่ได้สามหน้าอันนี้ อันนั้นหอยเชอรี่กินคัก หอยเชอรี่หลายคักพี่น้องคะ อุ้ยอยู่บ้านน้องแพรวานี่หอยเชอรี่คักแท้คักว่า มีแต่หน่วยบักใหญ่ๆหอยเชอรี่นะ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาไปมื้อนี้ ช่วงนี้ก็อย่าพาเบื่อกันเด้อถ่ายคลิปแต่ในท้องไร่ท้องนา ยังบ่ทันได้ไปทางใดเลยจ้ะ ยังอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเดี๋ยวสิพาไปกินหมักเบ้นสุกทุกคน นี่จ้ะ กินหมักเบ้นสุกตัวสุกโอ้ย ลมพุบลมภาพแล้วบัดนี้ ตัวสุกแน่ก็มีตัวบ่สุกก็มีนี่จ้ะหมักเบ้น ผลไม้ป่า ผลไม้ป่าด้วยจ้ะ พี เอฟ ซี จ้ะ Amazing จ้าผลไม้ป่าจ้า นี่จ้า หมักเบ้นเด้อหมักเบ้น อยู่ทางเมืองไทยจักเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังบ้านน้องแพรวาเอิ้นว่าหมักเบ้นจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้สุกเบิดดอก แซ่บหมักเบ้นกกกนี่ เพราะว่ามันสิอยู่ในหน้าตอนเนาะมันสิ หมากใหญ่ หมากใหญ่แล้วก็ นวลหลาย ในหน่อยเนี่ยเดี๋ยวสิเอากินให้เบิ่งเดี๋ยวสิหาว่า แพรวา อวดสรรพคุณ หมักเบนหน้าตัวเองบ่แม่นได้นี่ อยู่หัวดอน พี่น้องอยู่หัวดอนไปหน้าจ้าหมักเบน อืมอืม ในก็สิมีอยู่ อืม แซ่บแห้ง พูด มันกำลังสุก บ่จักคนบ่จักนกบัดนี้ ญาติกันกิน อยู่ อันนั้น อยู่หัวดอนเจน่า พี่จ้า ตัวนี้แหละมันหยาดนกกินบัดนี้ดกคักดกแน่แต่มักเบนก็ได้ อ่อนซ่อนน้ำเบนเด้ อืมอยู่ในหนาตอนพี่จ้ะ เดี๋ยวเขาไปเลาะเบิ่งป่าก่อนเนาะว่าอายเพิ่นเอาป่าแล้วหรอบ่ น้ำมันไหลเพิ่นก็สิใส่ใส่อยู่ในนาตอนนี้ก็สิได้ปลาอยู่ปลาคอปลาดุก แล้วก็หอยเชอรี่ส่วนหลายสิปีนหอยเชอรี่คักหลายคักเดี๋ยวน้องแพรวาสิให้เบิ่งว่าหอยเชอรี่นี่มันหน่วยใหญ่ขนาดใดและหลายขนาดใด เกี่ยวเขานี่ถ้าบ่ใส่รองเท้าบูทหรือว่าเกิบบูทนี่ หรือว่าเกิบโบกนี่พี่น้องเอ้ยเหยียบหอยเชอรี่คัก แต่ดีแต่ว่าแพรวามักใส่ถุงเท้า นี่จ้า มักเบนก็ยังดกอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกเนาะ ของหน้าเด้อหมากอีหยังอันนี้ หมากหัวลิง <laughs> หมากหัวลิงจ้าหมากหัวลิง แม่นบ่ไอ้กี้หมากหัวลิง
แม่น
หมากหัวลิงจ้าหมากหัวลิงก็กินได้เด้อนี่ทุกคนหมากหัวลิงก็กินได้ กินได้ทั้งใบกินได้ทั้งหมากมันส้มๆหรอก แล้วก็มีหมากตะไก่นี่แหละอาหารบ้านป่า ผาดอน หมากตะไก่หมากตะไก่นี่ก็กินได้อยู่แต่ว่า กินได้บ่หลายกินหลายก็บ่ได้มันเมา พูน ไปกวนเอาป่าละบัดนี้ได้บ่
บ่น่ะมันคือ ย่างอยู่แต่มันบ่ละ
อันนั้นติไอ้กี้ ไอ้กี้จะก็ขุดเป็นคุ้มติแล้วก็เอาไม้มาโปกไว้ เอาไปไม้มาโปก นกมันจังสิบ่มาตอดกิน เดี๋ยวก็สิหักใบไม้กิ่งไม้ให้ เจ้าก็คนนั้นนี่แป้งทางมันจังหน่อยให้มันมา นั่นแหละ คักเป็นคักบาดนี้ เอาละบ่ได้มาละบ่ เฒ่าไทยธนา
เล่นประคองเนาะ
เฒ่าไทยธนาซื้อซื้อซื้อลินจะซื้อแนวใด
เป็นน้ำมึง
ซื้อน้ำโม
อืม
ซื้อจริงดิสะ
แค่นั้น
ไทยธนา ไผเลยตั้งให้
พ่อเขา
พ่อเจ้าพ่อจะอยู่ไส อยู่กรุงเทพ พ่อจะเป็นคนจังหวัดใดของกรุงเทพ หืม บุรีรัมย์โอ้ยจำชื่อจำจำบ้านพ่อได้โอ้เก่งเฮ้ยมอน้ำโมนี่ คนบุรีรัมย์ แม่นบ่ แม่นบ่แหละ
แล้วพาผมไป
อ๋อพ่อจะพาจะไปจะก็เลยจื้อได้ เอาบุรีรัมย์
ตอน ตอนท่านโยเขานั่งมากับแม่ แม่เขาก็อยู่หาตัวอะไรท่านโช
โอ
ตอนเขาไปอยู่กรุงเทพ
้ ตอนจะอยู่กรุงเทพพ่อจะพาจะไปบุรีรัมย์ เจ้าพ่อจะพาจะไปเธอเดียวจึงจื้อเลย หลายปีได้ได้พ่อจะพาจะไป
ทางมาหากินแต่ปลาโขเฮ้ยเบิดปลาโข
นกบ่ ขอยยันคนมาเหยื่องเอาบ่จาก
บ่บ่มีหอยตีนโคตรลงเลย
บ่มีบ่ อ๋อนกที่ว่าต้นใหญ่ๆนกอีหยังเกาะอีพ่อเบา
เป็นอย่างขาว
นกกระย่างขาวมาหากินปลาขอบ่ตอนนั้นแหละนกกระย่างขาวกับปลาขอคู่กันแหละเป็นของคู่กัน
มือคอยว่าออกท่วมเพราะว่าป้าคอปลาซิวลาย มีแต่
นี่เด้กี้ปลาคอนี่กี้มันกระโดดขึ้นมานะมันลงเลยฮัน
ลงไปใส่ ลงน้ำพู ลงห้อยตีนนี่วะ
นี่เด้
อิหยังถือ
ใส่
เรียกคอ
อิหยังถือแยง
ใส่อีหยังถือแยง โอ้ยนกอีกแล้วนกโตอันนั้นอีกแล้ว
แล้วก็เฮ็ดนะนะ
นกโตงามๆอีกแล้ว
แม่นบ่
นั่นตั้งแต่คอยลงมาคอยก็เฮ็ดนะนะ
อะ ใจ
ฮะ
หันหันหนุหันหนุ
อิหยังถือแยงใบไม้บ่หรือนก
หันหันช่องโต๊ะค่ะ
ฮะ
แม่นกบ่
จัก
แม่น
ใช้ทางออก
ปิ่นหลอดเอา
ของอีพ่อแต่ว่า
อืม
อุ้ยถ้า
อีหยังถือแยง
ถ้ามันยางเริ่มทำผุดเสียยัง
ระวังเหยียบน้ำเด้อบ่นะโม
ฮะ ไม่ใช่เกียร์
ระวังเหยียบน้ำ
ใช่เกียร์ไม่สอน
อีหยังถือแยง
มันก็เขาเอง
ระวังเด้อคุณ โพ ปลาคอพ่อซาหนามแล้วมันก็ปีนขึ้นมา
ก็คอตัวนั้นมันเขาให้ตีน
เข้าแล้วบ่ นี่ทุกคนจ้าตอนสุดท้ายจ้า โอ้ยปลากระโดดโดดเต้น
สองตัวค่ะ
ปลากั้งน้อย ปลากั้งน้อยกระโดดโลดเต้นจ้า เนี่ย
มันจะขี้
โอ้ได้หลายเติบเนาะล่างล่างกระคู่ก่อน
เสร็จไปแล้วป่าจังเลย
ปล่อยมันลงน้องซะน้องเฮาคือเก่า ปล่อยลงน้องไง
นี่
แนวนี่
แล้วมันโตใหญ่สิ
โอ้ย บ่โดดบ่ ปูนล้างน้ำ
ลงแล้วป่า ไม่ได้ไปพุ่นเลย นี่ป่า
โมจ้า
สองตัวนี่ คือเอามาแน่
เอามา
เบิ้งใส่สีละก็หลังใส่ละใส่เลย
ไปไปบ่ย่านมันไปเนาะ
ตัวใหญ่แห่งว่ามันไปละ
ตัวใหญ่
ล้างมือก่อน ปลาซิว
สิเอา
ปลาซิวขอน โอ้ได้หลายโตได้หลายคักพี่น้องเอ้ย จ้า ฮะ
ปลาไหนขึ้น
ปลาบักหลายมา
มันคมแล้วบ่นี่
อืม
เสียขี้กว่า
เสียบ่นี่โม เสียขี้อีก
บ่เที่ยวก็ได้
เสียช่วยกัน
ไม่เที่ยวก็ได้
โอ้เฮาก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจ้าแต่ว่าตอนนี้กำลังจะมาเสียขี้เนาะเพราะว่าเฮาต้องเอาขี้มันออกนะขี้ป่านะถ้าบ่เอาขี้มันออกมันจะขม
ไปเอานั่นอีก อันนั้นกระทุงไป
แต่ว่าถ้า ผู้บางคนก็มักขมก็บ่ต้องเอาออกเนาะจ้าเนาะแต่ผู้บาง
กระทุงโต้กระทุง
เลือด
คนก็บ่
ตักป่า
ประคอเห็นบ่
มักขมปานใดก็เอาออกแหน่จักหน่อย
แมนกระทุงที่เขาตักป่า
มาแม่ง
ซึ่งเฮาก็จะเอาออกอยู่ครึ่งนึงแล้วก็บ่เอาออกครึ่งนึงเนาะ
ในเตียง
แม่งยัง
นี่เลยจ้ะ
แม่งขี้หนาด
นี่ไป
ไม่รู้ว่าแม่งยังไป
นะทุกคนจ้าเนาะแต่ก็สิทำการ อ่าขัวไว้แล้วก็สิเอาไว้กินกับตำบักหุ่งตอนเพลจ้าโอเคเด้อจากคลิปนี้พี่นี่ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังจ้าพอกันใหม่อีพีหน้าจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ